สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดี ได้ข่าวดี จากโทรศัพท์มา จากแก๊งสนามนาง พี่น้องเรื่องฮักแก่นแพงกันคือเก่าล่ะพี่น้อง เจ้าภาพทางแก๊งสนามนางรู้สึกว่าแน่นหนา แล้วก็แน่นแฟ้นนะครับพี่น้องครับ เพิ่นโทรมาก็ว่าแม่สิแวะมาเด้อ ว่าซั่นว่า สิแวะมาหาหมอลำโชคชัยฮอดบ้านพี้ละ มาได้น้อยแม่มาเที่ยวมาเล่นล่ะก็สิแวะมาหา สิมาทำสัญญาพร้อม ว่าซั่นว่า โอ้ ก็มาก็มาแล้วแม่ แต่ว่าบ่มีหม่องอยู่เด้ซั่นดอก คันมาก็ดี ลูกเต้าก็ดีใจได้มาแวะมาหาหมอลำโชคชัย เป็นหยังคือว่าบ่มีหม่องอยู่ ติเฮือนซานบ้านซองกะมันได้ทุบได้หยังไปแล้ว เตรียมสิเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือน เดิ่นขวามือล่ะพี่น้องครับ หม่องเฮือนซานบ้านซองก็ได้ ได้ทุบออกแล้วก็เตรียมที่เตรียมหยังให้ดินมันแน่น หินมันแน่น ฤกษ์งามยามดีกับปีหน้าพุ้นละพี่น้อง ปี 68 เดือนมกรา ก็สิเริ่มหามื้อหาฤกษ์หายามตอกเสาเข็มตามความเชื่อ เอา อันนี้คือที่ไปที่มาครับ เป็นหยังจั่งว่ามื้อดียามดี เพราะว่าเพิ่นสิมาทำสัญญา เฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องครับ บาดนี้เฮาสิมาเบิ่งการที่เจ้าภาพเพิ่นสิมาหาหมอลำโชคชัยแต่ละเทื่อนี่ หมอลำโชคชัยเฮ็ดอีหยังแหน่ ตามจริงก็มาให้มีแต่ถ่ายรูปลง ถ่ายรูปลงนะครับเนาะ เฮาก็บ่ได้มาเบิ่งว่าหมอลำโชคชัยเบื้องหลังนี่เตรียมตัวหยังแหน่ สิต้อนรับเจ้าภาพแต่ละอย่างครับ แต่ละมื้อครับ อันดับแรกคือเฮาต้องจับไม้กวาดก่อน นั่นก็คือการทำความสะอาดธรรมดา ปกติเฮ็ดซุมื้ออยู่แล้วครับ ตื่นขึ้นมาปั๊บนี่ก็อยู่กอไผ่นี่แหละ มันมีเศษไม้ไผ่เศษอีหยัง เฮาก็กวาดเศษฝุ่นเศษดิน มื้อคืนแฮงลมแฮงฝนบัดนี้พี่น้อง ฝนตกแฮงความจื้นบัดนี้ แต่ว่าปกตินี่คือตื่นขึ้นมาต้องมาก่อไผ่ซะก่อน มาก่อไผ่ มาจัดสถานที่ คือมาเตรียมทำความสะอาดไว้ถ้านอนเวร เฮาก็มาเตรียมมาหยังซะก่อนนี่แหละครับ กวาดทำความสะอาดออก มื้อนี้เจ้าภาพจากแก๊งสนามนางครับพี่น้อง เจ้าภาพจากแก๊งสนามนางว่าอยู่ทางบ้านหนองเต่าพุ้นล่ะล่ะ ว่าซั่นว่า สิแวะมา ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปเตรียมแนวอยู่แนวกินได้อีแม่ซั่นดอก โอ้ บ่ยากดอกลูกหลาน แม่สิไปเที่ยวต่อ สิแวะมาทำสัญญาแล้วก็สิเขียน เขียน เขียน เขียนเซ็น แล้วก็สิไปเลยว่าซั่นว่า เอาใบสัญญาแล้วก็สิไปเที่ยวต่อ มันสิค่ำสิมืด เนี่ยเพิ่นมาไกลเนาะพี่น้องเนาะ แก๊งสนามนางการเดินทางหมู่ผมแต่ละเทื่อกะประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ผมจากอำเภอประจักษ์ไปนี่ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ เราก็มากวาดมาหยังมาทำความสะอาดธรรมดาเป็นกิจวัตรประจำวันธรรมดาแหละครับนี่ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นแม่นบ่มีเจ้าภาพมาหรือบ่มีหยังเฮาก็สิได้กวาดได้ทำความสะอาดคือเก่าอันนี้มันขี้ดินทรายมันลูกหลานดอกมาเล่นนี่ เฮาก็ต้องได้เคลียร์ออกเด้แต่ว่าคันปกติคันบ่มีแขกไปไทมากะ กวาดต้อมๆไว้ให้เขาเล่นแต่ว่ามื้อนี้สิเคลียร์ออกเบิด สิเคลียร์ออกเบิดซะก่อน นะครับ บริเวณก่อไผ่ การพักอยู่พักเซาก็มีนี่แหละพัดลม ตะกี้มันที่มี3ตัว ของบ่ทันกันครับพี่น้องมันก็มากันห้องเฮ็ดห้องเก็บของเพราะว่าเฮา ม้างเฮียนมาหยังออกแล้วก็ ห้อง บ่มีห้องเก็บของเฮาก็ต้องมาเก็บของไว้นี่ มีพัดลมมีหยังแล้วก็เอาออกเหลือตัวเดียวแล้วก็พัดลมตั้งเตียงก็มี2-3ตัวพุ่นละตะกี้ เดี๋ยวนี้เหลือตัวนึงเพราะว่าสถานที่มันแคบลง2เตียงนึงอยู่ใต้ห่มท่านผมพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นของเด็กน้อยมาเล่นมาหยัง บริเวณก่อไผ่บริเวณสวนก็ประมาณนี้ หม่องนี้เป็นหม่องรับแขกคือเก่าแหละครับพี่น้อง แต่เก่าตะบ่ทันได้มั่งบ้านมั่งเฮียนก็หม่องนี้คือเก่าแล้วว่าครับพี่น้องครับเป็นหม่องรับแขกครับ หลังจาก กวาดทำความสะอาดเสร็จ กวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วเฮาก็ สิไปตลาดครับไปตลาด ปกติก็สิไปซื้อแนวอยู่แนวกิน ซื้อต้มซื้อเนี่ยซื้อหยังละแล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นมักบางคนเพิ่นก็ โอ้พอบ่กินเนี่ยบ่กินดิบบ่กินนั่นนี่ก็เฮาก็ไปหา ปลาหาหยังมาให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับ เนาะทำความสะอาดจะเข้าครับพี่น้อง แล้วก็ไปตลาดกันครับ ตอนนี้ประมาณ 2 โมงแล้วครับเจ้าภาพเพิ่นสิมาฮอดประมาณ4 โมงเพราะว่าเพิ่นโทรประมาณ บ่ทันถึงชั่วโมงขี่รถประมาณ3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับพี่น้องแจ้งสนามนั่นทางบ้านหนองเตาเฮาเพิ่นละประสันว่าครับผมเดี๋ยว ทำความสะอาดเสร็จไปตลาดกันครับพี่น้องครับ
ภายดาพาลำก่อนลำลำนี่ภายดาพาลำก่อนดึกเข่าแล้วก็ย้อนแล้วก็แล้วเขาใส่ลำลำน้ำมาลำมันดีภายดาพาปิ่นยังสากบทาลำใส่ดาบำลำตินลำเพลงสับสบเสียงซอน้อยใหญ่ในดูก็มาต้องเขาใส่กันลำเบ็ดเสียงหาเดินเป็นสันสะพิดงเน่งเพลงซับหาจับแขนตั้งเดินมัดตรงทรงฟอนทรงฟอนดึกก่อนซ้อนเดินเป็นลำหาวสาวดงจังเป็นลำนานา ด้านดึก อันนี้เว้าเลี้ยงการล่ำมันบ่สุดบ่สิ้นแก่ผู้ใดพี่น้อง เว้าแต่เพียงย่อๆพอได้ให้ยินตอง นี่ละเพิ่นจะมาล่ำตั้งล่ำล่ำก่อนล่ำเลืองเครื่องตั้งเครื่องเครื่องอยู่เครื่องกินละกะดินตั้งดินดินหน้าดินบ้านหันตั้งหันลำปูลำก่อนก่อนตั้งก่อนละก่อนเจ้าก่อนคอยละตาไผสิต้อยก่อนดิบก่อนดีดีตั้งดีดีคนละอย่างดีตั้งตั้งดีบ่สัวจักแนวมักกะแรงแขนเอวดีทั้งบนดากคกกับสักกะดีต้อยดีต่ำบ่เพื่อนบ่ลำดีย่ำคออ่อนคนมาฟ้อนดีแต่ย่ำเมาก็เลยฟอดบ่เศร้าเบิดเมาแล้วก็เมื่อย เอาหานี่พอลำลำนี่ลำลำนี่พนาพาลำคนดึกเขาละก็ยอละก็ละเขา
ครับเครื่องแล้วครับพี่น้องเครื่องแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วก่อไผ่โอ้เห็นเด่นน้อยๆจังซี่กะ ใส่เวลาอยู่เด้ครับทุกวันทุกวันนี่ ตื่นขึ้นมานำโลด ตรวจโลดว่าต่อไป อันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วบ่เฮ็ดก็บ่ได้มันความเคยชิน มันหกหูหกตากะ เฮ็ดซะเด้บัดยามมื้อแลงก็ได้เฮ็ด อันนี้เป็นต้นหนวดฤาษี เอามาใหญ่ไว้พี่น้องซื้อมาสอง มัดสองมัดซ้ำนี่แหละ มาใหญ่ออกใหญ่ออกกันละหน่อยไปนี่ใหญ่ขึ้นอยู่ตัวละ เอาทาอยู่ เพราะว่า ผมเป็นคนมักธรรมศาสตร์มัก เขียวๆมักธรรมศาสตร์มักกัน อยู่แบบธรรมดาธรรมศาสตร์จังซี่นะ อยู่ป่าอยู่หยังสิมัน รู้สึกว่าเฮาเย็นเฮาสงบดี อันไหนที่เป็นธรรมศาสตร์ก็ หาซื้อมาเฮ็ดมาตกมาแต่งจังซี่นะครับ มันก็ซื้อต้นไม้มาปลูกปลูกบ่ทันพี่น้องมัน ใหญ่เตรียมอยู่พุ่นจักสิปลูกไสหังมักซื้อมักไว้ซื้อไว้หางต้นจนเหี่ยวจนตายกินซื่อๆ แต่ว่าในสวนก็ปลูกหลายเลยล่ะ ตายแน่ยังแน่ ธรรมดาแต่ว่าหน้านี่ คือสิรอดหลายอยู่ ปลูกหน้าฝน ครับพี่น้องครับวันนี้เฮาสิไปตลาดกันครับผมเรียบร้อยแล้วสำหรับการจัดสถานที่รอเจ้าภาพ มาทั้งหน้าน้ำกันเลย มา <laughs> น้ำกันทั้งหมด7คนครับพี่น้องครับ สว่าแม่สิมากินข้าวน้ำลูกน้ำเต่าบ่ สิได้เตรียมสถานที่สิได้เตรียมกับข้าวกับน้ำบ่ แม่ สิแวะหาพ่อได้เห็นหน้าค่าตาเห็นบ้านเห็นเฮียน พ่อได้มั่นใจ เห็นแล้วก็รับใบสัญญาแล้วก็แม่ก็สิ ไปเที่ยวต่อความหมายเพิ่นก็ได้ ยังยืนยันคำเก่าอยู่ ทางหมอลำว่าอยากให้เพิ่นมาแวะกินข้าวกินน้ำซะก่อน แม่เราว่าฟ้าวย่านบ่ทันเพอมันไกลโซสิไปเที่ยวโซสิกลับว่าซั่นครับผม เจ้าภาพเฮากะโอ้ดี ดีคัก ผู้เพิ่นดีดีตั้งแต่บัดทำสัญญาพี่น้องไป เว้าก็ดี อะไรก็ดีเบิดอันเพิ่นผู้เพิ่นดีดี ตั้งแต่บัดนี้ละไป ตลาดครับพี่น้องครับตลาดก็อยู่ ปากทางนี่แหละครับบ่ไกล มันบ่ว่าโลเดียว ครับปากทาง ก็สิไปนี่แหละครับ ก็จะมี ร้าน CJ เซเว่น สิมีศูนย์รวม อิหยังแหน่อยู่นะครับหลายตลาดสดตลาดเช้า เทิบไปเนี่ยก็จะเป็นสนั่นเมืองก็คือสิเป็นคล้ายๆตลาดสดตลาดใหญ่ อยู่หั่นล่ะครับพี่น้องครับแต่ว่าของขายสะดวกสบายแล้วไปปากทางนี่ครับ เพิ่นบ่มากินกับข้าวแต่ว่าหมอลำโชคก็ต้องกินข้าวยามเช้าคือเก่าก็สิได้ไปหาเลาะเบิ่งบางมื้อก็เฮ็ดแนวกินไว้บางมื้อก็ คือจากไป หาเบิ่งแนวกินแนวอื่นก็ไปเบิ่งตลาดนี่แหละครับมันสะดวกสบายซุมื้อนี้ครับบ่ได้คิดยาก นำแนวอยู่แนวกินบ่ได้ว่าร้านค้าสิไปตลาดบ่น้อร้านค้าในบ้านบ่คือแต่ก่อนเนาะพี่น้องครับ ซุมื้อนี้อยากหยังไปร้านใดก็ คือจังส่งสะดวกสบายเบิดซุอย่างซุแนว ว่าแต่คิดอยากยามใดแล่นหาซื้อรถ บ่มีร้านหนึ่งก็มีร้านหนึ่งร้านค้าหลายครับซุมื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปเบิ่งแนวกินหรอกครับสำหรับเจ้าภาพเดี๋ยวสิไปเบิ่ง หมากไม้เพิ่นบ่กินอยู่นี่ก็ให้เพิ่นกินนำทางไปซั่นล่ะครับ เจ้าภาพ ที่เพิ่นมา งวดก่อนก็ บ่ไกลเด้ครับอยู่ อุดรเฮานี่ อยู่ทางชัยบ้านนี่ เพิ่นมาเพิ่นก็มีแต่ผู้ชายเนาะ ผู้พ่อกินมาแล้วเด้หล่าว่าซั่นว่า ข้าวน้ำซ้ำปลากินมาแล้วมันบ่ได้ไกลกันปานนั้นกินแล้วก็หัวกะมานี่ว่าซั่น เฮ็ดจังไดล่ะพ่อบ่ได้หิวบัดนี้ว่าซั่น ก็ซื้อมาแล้วก็เต้งให้เพิ่น ก็เทิงเว้าเทิงหัวเนาะเจ้าภาพเพิ่นก็ได้ ทีมคณะกรรมการ ห่อแล้วพี่น้องห่อให้เพิ่นเลย ในเฮาซื้อมาหลายหวังว่าเพิ่นสิได้กินนำเฮาเนาะ เพิ่นบ่กินบัดนี้ ผู้ลางคนก็กินก็มาจมสู่หมอลำฟังก็มีโอ้ยพอไปจ้าง หมอลำคณะนั้นคณะนี้เพิ่นก็ว่ามาดอกว่า แต่จริงบ่จริงก็บ่จักเพิ่นก็ว่า ได้กินแต่น้ำขวดเดียวล่ะเอ้ยว่าซั่นว่า เฮ้ยแม่นเพิ่นย่องเฮาซื่อๆบ่ว่า <laughs> มาหาหมอลำโชคใส่ เดี๋ยวไข่แนวซั่นว่า แต่ว่าก็เฮ็ดมาแต่ใดเด้พี่น้องครับนี่คือการ ที่เจ้าภาพมา บ้านหมอลำโชคชัยนี่ครับพี่น้องหมอลำคนที่ว่าเอ๊ะหมอลำโชคชัยที่ว่าต้อนรับเจ้าภาพต้อนรับเจ้าภาพต้อนรับแบบใด ก็คือ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใด ว่าสิจ้างหมอลำโชคชัยแล้วคันบ่ไกลเกินไปหรือว่ามาไปได้มาได้นี่ มาหากันโลด หมอลำโชคชัยบ่ได้ ว่าดอกครับมาโลดเตรียมต้อนรับเป็นอย่างดี ขั้นตรงกับมืออยู่บ้านเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าคันตรงกับมือธุระนี่ก็บ่ได้อยู่บ้านก็มีแต่ว่าต้องโทรมาก่อนก่อนสิมา แขกไปไทยมาก็ได้ครับ เตรียมต้อนรับเจ้าภาพ เพิ่นลางคนเพิ่นก็ไกลเพิ่นก็ว่า บ่มีเวลามาดอกหลาครับ โทรโอนเงินมัดจำทำสัญญาอะไรก็แล้วครับบ่ได้ยากซุมื้อนี้ครับอ่ะใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องครับ ครับตอนนี้เราถึงตลาดแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับบริเวณตลาดครับประมาณนี้ครับผม แต่ว่าปกติแล้วสิเป็นหน้าที่ของผู้จัดการนะครับนี่เราจอดร้านใกล้ๆเลยดีกว่านี่ร้านลาบสิอยู่ทางไหนครับอันนี้เป็นร้านทั่วไปสิมีขายเห็ดขายคล้ายๆตลาดเช้าตลาดสดที่เพิ่นรับมาขายเดี๋ยวเราจะไปจอดรถอยู่ จอดอยู่นี่ละ นะครับเดี๋ยวแอบก่อนเพราะว่ารถกับบ่หลายดอกครับมันเป็นอำเภอน้อย ครับอำเภอน้อยๆนี่คืออำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับพี่น้องครับ สองฝั่งนี้เป็นฝั่งชายแดนครับ ถนนเส้นนี้ เลนซ้ายเป็นของกุมภาวาครับเลนขวาเป็นของประจักษ์ศิลปาคม นะครับ อันนี้คือบริเวณธกส.นี่แหละครับมันก็เลยเป็นชุมชนเล็กๆเป็นตลาดเล็กๆคนก็มาซื้อง่ายขายคล่องครับพี่น้องขายของหลายร้านค้าจิปาถะครับอยู่นี่ครับปกติเป็นหน้าที่ของผู้จัดการครับที่จะลงไปซื้อแนวอยู่กับเขาเอ้ามาดีผมก็จะถือกล่องไว้ให้ผู้จัดการลงไปซื้อครับพี่น้องครับ
เอาแต่ผลไม้
ผลไม้ บักแตงม่วบักแตงไทยยังมันนั่นล่ะเอามาโลด ครับเมนูของเฮาบ่รู้ว่าสิได้ซื้ออิหยังครับพี่น้องครับอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการลงไปซื้อ นะครับเพราะว่าปกติเป็นหน้าที่ของคนอยู่แล้ว นะครับปกติผมบ่มานำเด้ครับมื้อนี้ก็ถือว่า มาถ่าย คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเวลาเจ้าภาพมาหมอลำโชคชัยเตรียมต้อนรับแบบใดแน่นะครับนั่นก็คือการทำความสะอาด ก่อไผ่หมองต้อนรับเจ้าภาพเฮาเสร็จสรรพเรียบร้อยหรือนอกเหนือจากนั้นก็สิแม่น การ มาตลาดจ่ายตลาดครับพี่น้องครับ นี่คือสถานที่หมองซื้อกับข้าวกับน้ำของเฮานี่ตลาดครับบ่แม่นเมืองลาวเด้พี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะโอ้บรรยากาศคือจังเมืองลาวเนาะ นั่นไง บรรยากาศเหมือนเมืองลาวเลยเหมือนสปป.ลาวพี่น้องฝั่งซ้ายเฮาหมอลำโชคชัยเคยไปลำอยู่เด้เมืองลาวไปตั้งแต่สมัยปี57ให้เป็นหมอลำใหม่ๆพุ่นล่ะพี่น้องพุ่นเพิ่นได้ไปเพิ่นผู้กันเคยจ่ายตลาดที่เพิ่นมาแป๊บเดียวเพิ่นได้ของมาเล่มตึมตำเต็มมือแล้วพุ่น ครับพี่น้องนี่คือ หม่องจ่ายตลาดของเฮาครับปกติหมอลำโชคชัยบ่ได้มานำดอกนี่ผมบอกเอาแตงไทยมานำเด้อมีขอดการดมเบิ่งพี่น้องเอาดมเบิ่ง หน่วยใดสุกมันกินจังใด โอ้วิธีการเรียกแตงไทยเขาให้ดมติพี่น้อง มันหอมนี่เนาะแตงไทยเนาะ บักแตงโมเขาใบดมนี่เขาให้เคาะนี่เนาะขนังโป้งๆแน่นี่ เสียงสีก้องๆนี่คือสิมันสุกแม่นบ่คันแน่นๆคือสิมันดิบนี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่เคยจ่ายตลาดจักเทื่อครับพี่น้องบ่ค่อยไปไสมาไสดอกหมอลำโชค ง่ายๆมีอันใดก็กินอันนั้นอยู่บ้านอยู่เฮือน นะครับ ครับคือสิได้แล้วล่ะพี่น้องครับมันได้หยังมาแน่ครับผม มีบักแตงโมบักแตงไทยหมากลำไยแล้วก็บักม่วง โอ้คือสิแม่นแก้วินเนาะเห็นเพิ่นมาไกลจากแก้งสนามนางพี่น้องทางโคราชของเฮา นะครับ
ติดงอบัวนำไตซอบังมาเป็นเบื่อละวงเห็นเป็นเบื่อละวงเบื่อนำตังเบี้ยเด้อเมใจสุดตุนดาบเดินหน้าต่อไปรับคุมไม่ไปดอกพระลำดกสักท่านเดือละโกนาแนวนกดอกปลาพงตัวใบบัวบันปลาใบบันปูนโบกโบกบอกปะปะยมขากากิ่งผู้ลำโดนเกี่ยวกิ่งขาคาครับมาเด้อพอรัดเกียนตากีบอยู่คุ้มค่านำไล่ไปตาปะหงค่าครับฟัง ครับฟังเด้อนางเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อเฮ้บเฮ้บเฮ้บ
แจ๋วแจ๋ว
ตอนรถหนัง